สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พามาเลาะตลาดดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์ก็เปิด เปิดให้ควายน้องแก้มมากินหญ้า ควายน้องแก้มมากินหญ้า ไหนน้องตอง เอ้า คือเปื้อนแล้วสารน้องตองนะ ไปนอนอย่างมา
พี่ต๊อบ
เอานอนใส่
โอ้ย
เอาคือสินอนแล้วแท้เมื่อกี้นี่คือบโตนสัน เหรอ แกมาพี่ บักจุนมันมันบ่เรื่องกับกับยายนะมาแม่มาเร็ว แก้ม บักจุนบ่เรื่องกับยายนะพี่เร็ว มาพี่
ฟังผักเนี่ย
มาพี่มาพี่
มันเรื่องเจ้าของแล้วตุ๊เป้
เอามันเรื่องแต่แต่แต่แก้มมันบ่เรื่องยายดิมาพี่มาพี่
ทำดีกว่านะยาย
มาพี่มาพี่
ยาย
มามา
มาช่วยยายมาช่วยหน่อย
เอามาสิถีบมาเลย
ยายมาช่วยหน่อย
เอาถีบมาถีบมา <laughs> ถีบมา ถีบมาเลยค่ะ ถีบมาเลยค่ะ
ฟองฝนมาแล้ว
ถีบมาเลยค่ะ น้องตอง สองเดือนหนึ่งเพียงคนเกมละ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนสองเดือน โหขนาดน่ะโอ้ยเสือพอคืออิงคักแท้ อิงคักอิงแน่แท้มันบ่ติดบ่ ขี้ตมบ่ติดดิ น้องตอง สวัสดีจ้า
อ่างเงยนะเงยนะก่อนตอง
น้องตองกินหญ้าแล
ตองตอง้ตองตองตอง
วเอาอย่าให้ไปไกลหญ้ามาอย่าลาบหลายมันสิปักปาก ปากแห้งอันนั้นค่ะ
ปล่อยแห้งน้อย
อืม
เดี๋ยวเจ้าของปล่อยแห้งตอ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 งอย่าไปกิน
ตองตองมานี่ตอง
ตองเงยมาหาเจ้าของเงยมา
ตองตองมานี่
ตองตองลุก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 อะ
ตอง
น้อยคอน้อยน้อยคอขึ้น
ตองมานี่ตอง
น้อยคอขึ้นลุกอะน้อยคอขึ้นน้อยคอขึ้น น้อยคอขึ้นก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอามันกินหญ้าอยู่ ให้มันกินหญ้าอะไร
มึงเงินไหมวะ
บ้าบ้า เอาเอาเอามาสิพากระโดดหัน สิพากระโดดหัน
มาเบิ่งตุ๊เป้มามาถ่ายอันนี้พ่อคนที่เบิ่งหางมันเนี่ยมันโยกถึงเนี่ย
ใส่โยกบ่
เอ้ย
ใส่
กูจะมาชมหางมัน พ่อคนที่ไปจับนะหางมันโยกถึงยังสีเลย
ฮานบักจุนคือบังตู้เลยสะ
บอเป็นหยัง มาหาคอยพี่
ขนาดละเพิ่น
มาฟังพี่
บักจุนมันตาซักใส่อยู่เห็นเขาอันเห็นควายไล่ตัวยานขนาด
ว่าสิไปยานเห็ดหยังเจ้าของมันก็อยู่นี่
หัวยานตัวฮะเดี๋ยวน้ำก้นละเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตังนี่ตัง
อ้า ฮ่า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 
หยุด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 ลูกหลาหยุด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 ละหยุดเนาะ เจ้าของหยุดมันก็หยุดตาม นะคะ เต็มยาตัว
โอ้ยเพื่อขนาดเลยจะเป็นเพื่อกันขนาดเลย จะแม่นเพื่อ เสื้อนี่เสื้อทันเลยบ่เสือหัน เสื้อทันเลยบ่เสือหัน ใส่คอเลยคอควายเลย น้องตองกินหญ้าแล้วน้องตอง
มามาปูเป้มาถ่ายหลังเร็วมาถ่ายหลังมันเร็ว
น้องตองกินหญ้าล่ะ
มาถ่ายหลังมัน
ฝืนบักการก็นำก้นละบักการ
ระหว่างนี้มาถ่ายหลังมัน
โอ้ยขี้ตุ่ม
ออกมาออกมา
ตก
ออกมา
ขี้ตุ่ม
มาเลยมาเลยไป
<laughs>
หางมัน งามบ่
ระวังมันอะไรมันขี่
อันนี้อันนี้ล้านหนึ่งเลยซูเปม
มันขี่ใส่เอิกได้มันขี่ใส่เอิกได้หัน
ซูเปมอันนี้ล้านหนึ่งเลย
มันขี่ใส่เอิกได้หัน
ล้านหนึ่งเลยอีกก่อน
<laughs> มันขี่ใส่เอิกได้หัน
ซูเปมตัวเนี้ยล้านหนึ่งบอกเลย
มันขี่ใส่เอิกได้หัน
ตัวละล้านกว่าตัวละล้านสี่
ร้านหยัง
ตัวล้านหนึ่งตัวละล้าน
ร้านหยัง
ล้านสี่ตัวละล้านห้า
โอ้ร้านสี่ร้านห้าโอ้
อ่ะกับอันนี้ตัวนี้
เออบ่
กับแม่
อันนั้นเดตัวนั้นเดเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนั้นเท่าไหร่นะ
ตัวไหน
ตัวสี่ขานั้นตัวนั้นตัวก้านนะข้อก้านนะ
ล้านสอง
เท่าไหร่ตัวข้อการหันล้านสอง <laughs> ซื้อไปอย่างเนาะข้อการนี่
ลูกมันอ่ะ ลูกมันอ่ะล้านสองแม่มันอ่ะ แม่มันก็คือ
โอ้ย
ล้านสี่
จะแม่นว่าเก่งนะสู
แล้วก็อีอีผู้ชายตัวเนี้ย เหมือนกัน
คนไปโรงเรียนนี่มันเพื่อแต่ควายนี่
ล้านหนึ่ง ก็คือ ล้านห้าอีมัน
จะเป็นครูควายแล้วมันเป็นครูคนละนี่
ล้านหก อีแตน ล้านเจ็ด โอ้มามาหาน้องแล้วอ่ะเอ้ยมาหา
ใส่พอได้ได้น้องมาเหรอ
น้องมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว
เอ๊ะ
มาเลยจอมน้องจอมมาเลยน้องจอม
จำ จำฟัน
เอ้ยมาดูเอ้ยมาดูน้องจอมฮะ
จำฟัน จำฟันหาเอ้ย
เอ้ยน้องจอมมาดู
เอ้ยอยู่นี่เอ้ยอยู่นี่เออ
พอดีมาแล้วผลโอ้ยควายน้อยกับเด็กน้อยเฮ้ยเนาะมันมาหมู่กัน มันมาหมู่กันนะ มันมาหมู่กันมันก็มาหากันเลย
ไปเลย
<laughs> มันมาหมู่กันเลย
อีดื้อไง
คนก็ขี้ดื้อกัน ควายนะเกิดน้ำหลังคือเพียงอันคอเรานี่นะ ก็สิใหญ่กว่าคนละคนควายนี่ไหม ก็สิใหญ่กว่าคนละ มาพี่มาพี่แม่มาแล้ว แก้มแม่มาละ มามาพี่มันสิมาหายายบุตรฮะ
นี่
แก้ม แม่มันสิมาหายายบุตรฮะ มาพี่มาพี่ มาพี่ แก้มมาพี่อย่าไปใกล้เขาไร แก้ม
กลัว
อันนี้หมอแม่หัน
เออแม่ชื่อล้านสองอีเต
เออมาพี่มาพี่ มาพี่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 มารีวิวให้ยายพี่เอา
อีน้อยล้าน อีน้อยล้านสาม
โอ้ยมาบังกองยายอีกแล้วฮะบอกให้มารีวิว เอารีวิว แจ้งข่าวตลาดด้วย
ไม่เอา
แจ้งข่าวตลาดด้วยวันไหนเปิดตลาด
อืมไม่รู้
บอกท่านผู้ชมให้ยายหน่อย
อ๋อน้องเป็นจับคุณหมดกันนะ
บรรยากาศ ตลาดโล่งโล่ง
อย่าไปคูนะ
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวอิงกันละคุณ อิงกันละ
อ๋อน้องเองจับกินหนมกันนะ
ผู้เดียวผู้เดียวมันสิอันนั้นละมันสิขี่ใส่ละคุณมันยกหางละคุณ แกมันยกหางละคุณ
ตัวอะไร
ผู้เดียว
ถ้าหนูแค่เลย
ตัวก้าวจอมอะไร
เฉย
ตัวก้าวจอมอะไร ผู้เดียวขี้ดื้อน่ะอันตองกันดิ
พอดูเลยตัว
น้องตองกันดิ
อ๋อน้องเองชอบกิน กินยาก่อนกินยา เออ
เอาสะเอาเลี้ยงไปเลี้ยงไป
เนาะ
เลี้ยงไปเลี้ยงไป
กูอยากเขาไม่อยากเข้าบ้านเข้าไปเลยครับ บอกเลยน่ะสองล้าน
ฮะ
เลย
อะไร
ล้านหนึ่งตัวเนี่ย แสนหนึ่งตัวเนี่ยพอแสนหนึ่ง ไปแล้วใครเอ้ยตามไปไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปลาเข้าไปเข้าไปลา
พูดอะไรเอานอน <laughs> ก็ไปนอนใส่หญ้าแท้นะ
เข้าไปลา ลาเข้าไป
หญ้าบ่ปักตาติ
อีลา อีลา
ฮะ
ให้ทุกคนให้เจ้าของ
หญ้าบ่ปักตาบ่
ให้เจ้าของเก็บให้ทุกมือ
ฮะ
ป้าบอก อีลาเข้าไป อีลา
เอาเจ้าของเก็บหญ้าให้บ่
อีลาน้อยเข้าไป
ติ เจ้าของเก็บหญ้าให้ให้ควายติ
เออเก็บให้ทุกวัน
บ่อันนี้นอนนำกันละเดี๋ยวนอนแล้วนอนแล้ว
ที่ตัวใหญ่ก็ไม่ได้เก็บ
พักผ่อนกายาแล้ว พักผ่อนกายาแล้ว ควายมันพักผ่อนละ คนพักผ่อนหรือยัง
ยัง
ยังไม่พักบ่คนนะ
ก็เป็นมาเบิ่งหยาอยู่
หืม
มักหยาอยู่
หืม
หยาอยู่ มักหยาอยู่เป็นสีก็เป็นเบิ่ง
เอาอย่างเอาอย่างลงไปนะ เอาอย่างลงไป
โอ้ แนวสูบน้ำมันสูบ
ฮะสูบน้ำเป็นยังคือสิสูบ สิปลูกยังอ่ะ
บอกเพื่อนสิเอามาเอาป่าเบิ่งนี่มาน้อยเพิ่งวิ่งตามไปคัน
โอ้มีบอนน้อยรุ่นใหญ่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่
มีเบิด
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีเบิด
ไปแล้ว <laughs> อีกการก็ไปน้ำมู
ใส่
คุณเด้
ตามเลยบ่
มันถึงนะสวย จะเป็น ก็จะเข้าไปหาไอ้จอบเลย
ใช่
เขาจะเข้าไปหามัน
หืม
เขาจะเข้าไปหาไอ้จอบ มึงนะ
โอ้ยมันสิมังหญ้าสิปักหัน มังหญ้าปัก ไปนอนเซิงกับตัวอัน มังหญ้าคือบ่นอนเป็นเปียนนี่บ่ชวนมันมานอนเป็นเปียนนี่ อันนี้ไปนอนใกล้ๆหญ้า
ไปไปลูก
พอได้แม่มันไปแล้ว ไว้มันสิพาแล่นนะ มาแม่แก้ม มันพาแล่นได้หัน มาแม่ มันสิพาแล่นหันนะ
เอาแล้ว
มาแม่มาแม่อันนี้แม่มันหาแม่มันเหนียวแล้วหัน
แม่มันเรียนไปหาหนู
เอ้ยพระเจ้าเอิญอยู่ มันไปผุนหมดเลยมาพี่มาพี่ เอาคือหือขึ้นไป <laughs> ย้านบางหยาติ ย้านบางหยาเข้าไปยังออกมาเลยไหม ออกมา
ขามาหมุนโชว์
เออ ถ่ายควายนะจ๊ะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศตลาดด้วย ท้องทุ่ง ทุ่งนาแดนนี้ก็มีเจ้าทุย ของกินโคนสาบควาย เห็นหน้าคันไทยแล้วเศร้า
พรซักก็ตายแล้วลูก เฟรม พรซักตายแล้วเด้อจะเคยร้องเพลง
เอาบ่แม่นเพลงพรศักดิ์ได้อันนี้
เพลงอย่าง
ทุ่งนาแดนนี้ ก็มีเจ้าทุยนี่บ่แม่นเพลงพรศักดิ์ได้ล่ะ
มันก็มีแต่ก็เจ้าก็ร้องถึงนาแบบนี้จะมีพรคุณพรซักนะมี่
หนุ่มนานครพนมผลเพลงอ่ะ อันนี้สาวบ้านดอนกาสกลนครได้อันนี้ สกลนคร สาวบ้านดอนสกลนครได้อันนี้ ทุ่งนาแดนนี้
ตัง
ซื้ออย่างกะ
ตองทรายตองยิง
อ้าวบ่แม่นกาวจอมติ
พ่อตองทรายตองยิง ที่จริงแล้วก็เจ้าจะเลื่อนทั้งสองตัวแหละก็จะเลือกผู้ชายก็จะเลือกแม่ยิง
เอาพ่อมันกาวคือกันบ่
นั่นก็
พ่อมันกะกาวบ่
พ่อเกาเดือตัวเป็น
อ้าวบ่แม่นบักจุนที่พ่อมัน
พ่อแม่ดู
กาวหันน้องกาวหันน้องตองกาวหันพ่อกาวเจริญ วันนี้อันน้องกาวจอมหัน
พ่อของบักจุนบักจุน
บักจุนบ่
ที่จริงอ่ะมันสมหมดทุกตัวเลยเลย
ติ
มันสมหมดแล้วแล้วก็ลูกในท้องเนี่ยบักจุนแอบลักสมอยู่ข้างใต้
อืม
แต่มันมีลูกแล้วไงจุนมึงสิมาสมเห็ดหยัง
อันนั้นควายผาอยู่ฮะ
ฮะ
นี่
โอ้ยดูโจร
เอาไว้ไปเบิ่งนะควายเพิ่นได้ลูกแล้วบ่ควายควายแฝดโอ้ควายดอนนะ
ไม่ต้องเลย
ควายดอนคนนั้นได้ไปเบิ่งก่อนนะไปเบิ่งก่อน
ดูโจร
วันนี้สิพาไปเบิ่งควายดอนก่อนมันได้ลูกแล้วบ่
แล้วก็จัด
อันนี้บรรยากาศตลาดนะคะ ให้ชมประมาณนี้นะคะ
ติดตามต่อไป
ติดตามคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ ท่านผู้ชมค่ะ เอฟซี
ไปหาโผล่กัน
ทุกท่านนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยค่ะแห้งๆปังๆค่ะโชคดีหมานๆนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรง
ฮะ
อยู่ดีกินแซ่อยู่แจกกินนัว สุขภาพดี มีโชคมีชัยทั่วหน้ากัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจ้ะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
อีพ่อให้ไป